สวัสดีครับอยู่กับรุ่งเรืองฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาส่งขี้ไก่บ้าน ทุ่งนาผู้ใหญ่วัดนะครับ นี่ครับ มาดูโคกหนองนาครับ โอ้ยข้าวจะแตกกอนะครับ
ไปก่อน
วัดปั๊มชักมูใส่แผงโซลาร์เซลล์มีวะ
มี สูบบาดาลน่ะ
แม่นครับ สูบบ่แล้วสูบสาง
สร้างคือบ่ได้บ่รวด
ได้บ่มันเร็วโพดเดียว
มันแห้งปั๊มซัก ฮะ
เดี๋ยวมันมาทันครับ
ปั๊ม
น้ำไหลออกมาทันไหม
โอ้
จับไว้กูหน่อย
ปั๊มซักก็ต้องใส่ มันปั๊มมันก็คือกันนี่แหละกับอันตัวนั้นแต่ว่ามอเตอร์มันแค่เป็นมอเตอร์ DC ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่
มันเร็วมันนี่ครับมันไปเรื่อยๆบ่มัน
นี่มือทีน่ะ
มันก็ตับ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 นี่ละ
โอ้ปั๊มสักแห้งดิ
ว่าอย่างไงมันออกเรื่อยๆไม่ว่าอย่างมันว่าอย่างนั้นไปเร็วไหมครับ
เขาก็สิ ไปจ้างอัน ปรับรอบมันเอาอะไรมันมีกล่องบ่วะ เออ มอเตอร์มันนี่มันบ่มีกล่องเนาะ
เอาอันม้วน
อันอามาต่อพันอาเนาะโหลดผ่อนลงคือจังอันวิทยุนี่เนาะ
เอาไดโวใส่มันค่าเดียวมันหมด
มีขึ้นบ่
อันนั้นเข้มไหมอัน
บาดาลน่ะ
จานไหม จัง
ท่านเจ้าไทยเด้อ
หืม
ท่านเจ้าไทยเด้อ
เป็นหยังก็เว้าไปโลดเพียง เขาสิได้ความรู้นำตัว
เป็นบาทมันกวางมันยังอย่าง
โอ้ต่อไปก็อิหยังนี่ ต้นดอกทานตะวันอ่อนนี่สิมากินอยู่นี่นี่
ปลาไอ้ก็ไป